อันนี้เป็นสำนักเขาสุนโมนะครับ ที่กำลังก่อสร้างแล้วก็พัฒนา ลงมาพื้นที่ด้านล่างนะครับท่านผู้ชม จริงๆแล้วเขาสุนโมจะอยู่บนยอดเขาอันนี้นะอันนี้ก็ถือว่าอยู่ที่สูงแล้วล่ะ นะครับ อันนี้ที่จริงก็จะเป็นแพแล้วก็แบบลอยน้ำได้นะอันนี้น้ำแห้งนะครับในช่วงนี้เป็นน้ำแห้ง ก็เลย อยู่ลึก